ช่วง Station Update
ใจไปกับเรา
ตากกำแพงลำปางลำพูนเชียงใหม่
พะเยาพานเชียงรายแม่จันแม่สายค่ะ
น้องไปไหนอ่ะน้อง
หนูจะไปขอนแก่นนะคะพี่หาที่ซื้อตั๋วไม่ได้เลยค่ะ
น้องพอดีพี่มีตั๋วอยู่ใบหนึ่งอ่ะของขอนแก่นนะ ไม่ต้องเข้าคิวนาน สนใจไหม ไม่ต้องรอเลยอ่ะขึ้นได้เลย500 บาทเอง
จริงเหรอคะ
ระวังนะครับ เหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณและใครอีกหลาย ๆ คน เพราะบ่อยครั้งที่แก๊งมิจฉาชีพมักจะแฝงตัวมาในคราบของผู้หวังดี คอยหลอกลวงทำอนาจารหรือหาผลประโยชน์จากตัวคุณ โดยที่คุณเองอาจจะคิดไม่ถึงครับ
บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.ขอย้ำเตือนผู้ใช้บริการหรือประชาชนทั่วไปให้ระมัดระวังภัยที่อาจจะเกิดขึ้นจากผู้ไม่หวังดีที่ต้องการหาผลประโยชน์จากคุณด้วยการปฏิบัติตัวดังนี้ครับ อย่าหลงเชื่อบุคคลที่มาชักชวนให้ไปซื้อตั๋วเพราะคุณอาจถูกหลอกลวงให้ซื้อตั๋วเกินราคาหรือพาไปทำอันตรายได้ดังนั้นต้องซื้อตั๋วโดยสารจากช่องจำหน่ายตั๋วเท่านั้นนะครับ ตรวจสอบรายละเอียดเลขที่นั่งเวลาชานชาลาที่รถออกทุกครั้งและขึ้นรถโดยสารตามจุดที่กำหนดไว้เท่านั้นอย่าหลงเชื่อบุคคลที่มาชักจูงใดๆเป็นอันขาดนะครับหากนำสิ่งของมีค่ามาด้วยให้เก็บไว้ในที่ที่มิดชิดและพกติดตัวไว้ตลอดเวลาดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดอย่าให้อยู่ตามลำพังและควรเขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์ผู้ปกครองใส่กระเป๋าเสื้อเด็กไว้เผื่อกรณีพลัดหลงครับอย่ารับอาหารเครื่องดื่มหรือสิ่งของจากคนแปลกหน้าที่สำคัญควรหลีกเลี่ยงการอยู่ตามลำพังในที่ที่มีคนน้อยมุมมืดมุมอับและควรมีสติสังเกตสิ่งผิดปกติต่างๆรอบตัวด้วยนะครับ
สิ่งที่เราเฝ้าเตือนนะครับแล้วก็มีการออกเสียงตามสายประชาสัมพันธ์ผู้โดยสารตลอดเวลาในเรื่องของการเตรียมตัวการเดินทางเนี่ยนะครับก็คือ1ในเรื่องของเงินที่จะพกกลับไปใช้จ่ายหรือว่า ข้าวของมีค่าที่จะใส่ติดตัวไม่ว่าจะเป็นทองรูปพรรณหรืออะไรเนี่ยนะครับในการแพงๆเราจะขอร้องเสมอว่าคือให้ใส่แต่พอสมควรหรือว่าเก็บอยู่ในที่มิดชิดนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการระมัดระวังตัว คืออย่ารับพวกสิ่งของจากคนแปลกหน้าไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มอาหารนะครับแต่ว่าขณะนี้นะครับผมเชื่อว่าผู้โดยสารเนี่ยมีการปรับตัวในเรื่องของการเตรียมตัวสิ่งเหล่านี้กับสิ่งที่เราพยายามบอกเตือนผู้โดยสาร
หากถูกล่อลวงล้วงกระเป๋าทำอนาจารหรือพบเห็นสิ่งผิดปกติและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมสามารถแจ้งได้ที่ฝ่ายรักษาความปลอดภัยภายในสถานีขนส่งหรือที่บขส. Call Center 1490 นะครับ
1490
บขส. คอลเซ็นเตอร์ 1490 จะจองตั๋วหรือสอบถามข้อมูลต่างๆ โทรได้เลยครับ